สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านเสี่ยกี้นะครับ ร้านเสี่ยกี้นะครับก็จะเป็นร้านสักนะครับ แล้วก็ ในร้านก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับงานสักเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับแล้วนอกเหนือจาก มีอุปกรณ์เกี่ยวกับงานสักนะครับเสี่ยกี้ก็ยังชื่นชอบเกี่ยวกับ พระเครื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ชื่นชอบเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะต่างๆนะครับมีพระมีอะไรดีๆก็นำมาให้เสี่ยกี้ดูได้นะครับที่ไทจงนะครับห้างกวางฉางชั้น3นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศในร้านนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศ ร้านของเสี่ยกี้นะครับนี่อยู่นอกร้านนะครับ เป็นงานสักนะครับร้านเสี่ยกี้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจเกี่ยวกับงานสักก็มาได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับ คนลายสักนะครับ แล้วก็ นี่คือประตูทางเข้านะครับ ตรงหน้าประตูก็จะมีนะครับนี่ครับคนส่องพระนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจเกี่ยวกับ พระเครื่องนะครับอยาก มีพระดีๆอยากมาให้เสี่ยกี้ส่องก็มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับ มาแล้วครับด้านในก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับงานสักนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับงานสัก นะครับแล้วก็ คนไหนสนใจนะครับที่จะ สักลายก็เรียนเชิญนะครับ เสี่ยกี้รอ ต้อนรับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับงานสัก สวัสดีครับเสี่ยกี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับเจ้าของร้านนะครับ จัดเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะน่าจะดูพระมั้งครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูอุปกรณ์นะครับ ด้านนี้ก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับงานสักนะครับเป็นน้ำยาต่างๆนี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับสักลายนะครับ อยากได้อุปกรณ์ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ห้างกวางช้างชั้น3นะครับ ภายในร้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงมีเวลาผมจะ พูดคุยนะครับแล้วก็ คุยกับเสี่ยกี้นะครับแล้วก็จะ ดูพระสองพระกันด้วยครับวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมพระอยู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ
ไม่ใช่พระครับ
ดูครับ
หยกขาวครับ
วันนี้เสี่ยกี้จะ นำอะไรขึ้นกล้องครับวันนี้
หินหยก
เป็นหินหยกนะครับ
หยกขาว
นี่นะครับ สงสัยคงจะได้มาใหม่นะครับ ครับบรรยากาศในร้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ